วัสดีครับคอนเทนต์ในวันนี้นะผมจะมารีวิวเลนส์ Panasonic Lumix S Pro ระยะ 24-70 f2.8 ในการใช้งานด้านคอนเทนต์แล้วก็ถ่ายวิดีโอนะครับเลนส์ตัวนี้เนี่ยมันเป็นเลนส์ที่อยู่ในระดับ Professional ของทาง Panasonic แล้วก็เป็นเลนส์ Normal Zoom นะครับซึ่งเลนส์ตัวนี้ถามว่ามีอายุระดับหนึ่งไหมมีประมาณหนึ่งนะครับก็คือประมาณ 5 ปี เหตุผลที่ผมเลือกเลนส์ตัวนี้มาใช้งานนะครับแบบจริงๆจังๆเลยคือ ผมจะเริ่มสะสมเลนส์ของทาง Panasonic ที่เป็นเลนส์เกรดโปรแล้วนะครับเพราะว่าชอบเลนส์ Panasonic นะครับแล้วก็ชอบกล้อง Pana ด้วยนะครับคุณอาจจะเคยเห็นอัปเดตของกล้อง Pana ที่น่าใช้ช่วงนี้หลายตัวด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็น S1 Mark II S1R Mark II นะครับซึ่งผมก็มีแผนว่าจะซื้อ S1R Mark II อยู่ ก็เลยจะเติมเลนส์ของทาง Pana เป็นระยะนะครับในช่วงนี้ เหตุผลที่เลือกเลนส์ตัวนี้มาใช้หลักๆนะครับก็จะเป็นเรื่องของความคุ้มค่านะครับเพราะว่าเรื่องของระยะเนี่ยผมต้องการใช้ในการทำงานนะครับก็คือ 24-70 เนาะต่อให้มันมี 24-60 เนี่ยมันใช้งานก็ได้แหละ แต่ผมถนัดที่ระยะ 24-70 มากกว่าก็คือมีช่วงให้ใช้นะครับในขณะเดียวกันก็คือผมต้องการ f2.8 ตลอดช่วง มันก็จะแบบมีเลนส์ตรงนี้แหละที่เป็นเลนส์โปรนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของคาแรคเตอร์นะครับเลนส์ของ Panasonic จะมีจุดเด่นคือคาแรคเตอร์เลนส์ของเขาเนี่ยจะมีความนุ่มนวลมีความละมุนนะครับถ้าเกิดใครเคยใช้เนี่ยคาแรคเตอร์ของเลนส์ Pana เนี่ยมันจะละมุนมันจะนุ่มนะครับมันจะมีคาแรคเตอร์ที่แบบมันจะแบบนวลๆนะครับมีความโดดเด่น ซึ่งเป็นเลนส์ที่ได้รับการ Certify จากทาง Leica ด้วยนะครับนั่นแปลว่า Leica เนี่ยให้การยอมรับเลนส์ตัวนี้มีการตรวจผ่านมาตรฐานของทาง Leica เองนะครับแล้วก็เป็นเลนส์ที่ได้คุณภาพสูงที่สุดนะครับสำหรับเลนส์ Panasonic จน Leica ยอมรับนะครับแน่นอนว่าเลนส์ตัวนี้มันมีความพิเศษอยู่หลายอย่าง ผมก็เลยคิดว่าผมเลือกเลนส์ตัวนี้มาใช้น่าจะไม่ผิดหวังครับ ด้านการออกแบบของเลนส์ตัวนี้นะครับ เลนส์ตัวนี้จะเป็นเลนส์ระยะ normal zoom นะครับ แล้วก็มีรูรับแสง f2.8 ตลอดช่วงนะครับ คาแรคเตอร์ของเลนส์คือเวลาที่ซูมจะมีการยื่นออกมานะครับ ก็จะเหมือนเลนส์ซูมเกรดโปรหลาย ๆ ตัวนะครับ เลนส์ตัวนี้มีการซีลกันละอองน้ำกันฝุ่นแล้วนะ เพราะงั้นการซูมเข้าซูมออกเนี่ยก็จะแบบกันละอองน้ำกันฝุ่นได้นะครับ ตัวกระบอกเลนส์มีขนาดที่ใหญ่ระดับหนึ่งเลยนะครับ เห็นแล้วก็รู้ว่าเป็นเลนส์ระดับโปรนะครับ แล้วก็ความพิเศษของเลนส์ตัวนี้ในการออกแบบตัว body lens คือมันจะมีคลัชในการดึงเข้านะครับ พอดึงปุ๊บมันจะอยู่ในโหมด manual ได้ทันที แล้วก็ถ้าเกิดต้องการเป็น auto ก็ดันขึ้นไปนะครับคุณถ่ายวิดีโอจับเลนส์อยู่นะครับ คุณสามารถที่จะดึงคลัชตัวนี้เข้าสู่โหมด manual แล้วก็หมุนได้ทันทีนะครับ แล้วก็ถ้าต้องการกลับไปที่ auto ก็ดันเบาๆนะครับ มันทำให้จังหวะและรอยต่อในการคิดและการทำงานเนี่ยมันเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับ มัน smooth มากกว่า อันนี้ก็คือเป็นความชอบที่ผมรู้สึกว่าเลนส์ตรงนี้ออกแบบได้ดี แล้วก็การหมุนของเลนส์เนี่ยสามารถซูมได้ smooth ได้นุ่มได้ลื่นนิ้วนะครับ อันนี้ก็เป็นคาแรคเตอร์ของเลนส์ Panasonic ที่ทำได้ดีมาโดยตลอดนะครับในกลุ่มเลนส์เกรดโปรครับ ระบบ auto focus ของเลนส์ตัวนี้นะครับจะเป็น Dual AF System นะครับจะเป็น 2 ระบบด้วยกัน ก็คือจะมี Linear นะครับแล้วก็มี Stepping Motor ครับซึ่งจากการใช้งานมาก็โฟกัสได้ รวดเร็วแม่นยำไม่ต้องรอนะครับ แล้วก็ทาง Pana ก็อัปเดตเป็น Phase Detection แล้วผมใช้กับ S9 S5 II ก็ถือว่าใช้งานได้ดี แต่ว่าเรื่องโฟกัสเดี๋ยวเรามี part ในการเจาะลึกนะครับแล้วคร่าวๆประมาณนี้เรื่องโฟกัสแล้วกันครับ แล้วก็กลีบรูรับแสงด้านในนะครับจะมาพร้อมกับกลีบรูรับแสงอยู่ที่ 11 ใบนะครับทำให้ได้ bokeh ที่มันแบบนุ่มนวลทรงกลมสวยงามมากๆเลยแหละ เหมาะกับการถ่ายภาพ Portrait ก็ได้นะครับแต่ว่าหลักๆผมใช้ในการถ่ายวิดีโอและไล่ฉากหลังเนี่ยมันก็ทำได้สวยครับแล้วก็ทางด้านตัวเลนส์ข้างในนะครับจะมีเลนส์ชนิดพิเศษ Aspherical Lens 3 ชิ้น มีเลนส์ Extra Low Dispersion 4 ชิ้น แล้วก็ Ultra High Refractive Index อีก 1 ชิ้นนะครับเพื่อให้ได้ความคมชัดลดความบิดเบือนของภาพได้ภาพที่คมสวยครับแล้วก็ระยะโฟกัสใกล้สุดของเลนส์ตัวนี้จะทำได้อยู่ที่ 37 เซนติเมตรนะครับทำให้เวลาจัดองค์ประกอบภาพถ่ายวิดีโอถ่ายแบบระยะใกล้เนี่ยเรารู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติเพราะเข้าใกล้ได้เยอะครับและขนาดหน้าเลนส์เนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่ 82มิลลิเมตรนะครับสามารถหาฟิลเตอร์ใส่ได้ง่ายนะครับเพราะว่าหน้า 82 เนี่ยก็น่าจะมีสต็อกทุกร้านอยู่แล้วนะครับแล้วก็ใช้กับพวก ND พวก CPL หรือว่าจะเป็นฟิลเตอร์กันรอยได้หมดเลยนะครับหาซื้อง่ายที่สำคัญเลนส์ตัวนี้นะครับจะมีน้ำหนักประมาณหนึ่งเลยคือ 935 กรัม ก็เป็นเลนส์ที่อยู่ในระดับเกรดโปรมีน้ำหนักถือว่าอยู่ในเกณฑ์พอสมควรแล้ว เพราะว่ายุคนี้เลนส์เกรดโปรเนี่ยน้ำหนักมันเริ่มทำท่าว่าจะเบาลงมานะครับอาจจะแบบอยู่ที่ประมาณสัก 800 กรัมอะไรเงี้ยอันนี้จะอยู่ที่ 900 นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเลนส์ที่มีน้ำหนักประมาณหนึ่งเลยครับทางด้านความคมชัดของเลนส์ตัวนี้นะครับเลนส์ตัวนี้ทำความคมชัดได้ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นเลนส์เกรดโปรอยู่แล้วแหละนะครับเวลาถ่ายภาพย้อนแสงถ่ายวิดีโออะไรพวกนี้มันได้รายละเอียดที่ดีนะครับคือความคมชัดเพียงพอแหละนะครับแต่ว่าเรื่องของ character ในความคมของเลนส์ตัวนี้เลนส์ตัวนี้มันจะได้ character ที่มันมีความนุ่มนวลมีความ smooth ด้วยนะอันนี้ตอนแรกเนี่ยผมยังไม่ได้เห็นชัดขนาดนั้นนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาผมจะใช้เลนส์ในลักษณะที่มีความคมชัดแบบจัดจ้าน contrast เยอะหน่อยนึงนะครับแล้วก็แบบความคมมันจะกริบแบบเนียบๆเลยนะครับแต่ของเลนส์ Panasonic Lumix S Pro 24-70 f2.8 ตรงนี้มันจะมีความคมชัดที่สูงแต่จะเป็น character ที่มีความนวลมีความป๊อปมีแบบความละมุนอ่ะมันดูแบบนุ่มนวลมากกว่ามีความใสนะครับซึ่ง contrast มันก็จะไม่ได้จัดจ้านไม่รู้สึกหนักขนาดนั้นมันเป็น character ที่ออกไปในโทนที่รู้สึกว่ามันเป็นเลนส์ cinema ด้วยนะครับผมรู้สึกว่าโทนมันมาแบบ feeling ประมาณนั้นเวลาที่ใช้งานนะมันก็ได้ character ในการถ่ายวิดีโอที่ดีอีกแบบหนึ่งคือแบบไม่ต้องเป็นเลนส์ที่ contrast หนักแล้วแบบมันจัดจ้านขนาดนั้นอะคือมันดูสบายกว่านะครับแล้วการถ่ายวิดีโอมันทำได้ออกมาสวยนะครับผมใช้เลนส์ตรงนี้ในการถ่ายคอนเทนต์รีวิวอยู่หลายตัวด้วยกันนะครับที่คุณเห็นในช่วงหลังๆเนี่ยมันจะเป็น 24-70 ตัวนี้ทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Poco Phone นะครับที่ผมใช้ในการรีวิวมือถือนะครับหรือว่าจะเป็นพวกอุปกรณ์ต่างๆที่ผมรีวิวไปในช่วงหลังเนี่ยมันผ่านเลนส์ตัวนี้มาทั้งนั้นเลยนะครับความ smooth ความละมุนความนุ่มเนี่ยมันจะได้นะครับซึ่งผมรู้สึก happy มากๆเลยนะครับที่ได้ใช้เลนส์ตรงนี้นะครับแล้วก็มีทริปหนึ่งที่ผมไปใช้ก็คือเป็นทริปของงาน YouTube นะครับที่รวม creator ใน YouTube ไปแล้วก็ไปล่องเรือกันนะครับที่แม่น้ำเจ้าพระยาเนาะผมถ่ายเนี่ยช่วงแบบตั้งแต่เย็นแล้วก็มีแบบช่วงกลางคืนเลยอ่ะมันได้ไฟล์ที่ดี สวยนะครับ แล้วตอนที่ผมไปอ่ะมันมืดแบบมืดตึ๊บๆเลยนะ ผมต้อง ใช้รูรับแสงกว้างสุดนะครับ แล้วก็เปิด ISO เพิ่มขึ้นไปสูงๆหน่อยนะครับ เพราะมันมืดมากจริงๆนะครับ ไฟล์ที่ได้ความคมชัดมันก็ยังดียังสวยอยู่ มันเป็นเลนส์ที่แบบโอเคมากๆ แล้วผมคิดว่าใช้เลนส์ตัวนี้ยาวๆได้แน่นอนนะครับสำหรับการทำงานคอนเทนต์นะครับ ถ่ายรูปจริงๆก็ได้แหละ แต่ว่าไม่ได้มีเวลากับการถ่ายรูปในเลนส์ตรงนี้เท่าไหร่นะครับ ก็เลยมารีวิวด้านวิดีโอแล้วกันนะครับ แล้วก็ใช้เลนส์ตรงนี้ถ่ายวิดีโอทุกวันนะครับ มันเป็นเลนส์ที่ดีความคมชัดโอเคเลยนะครับ ผมแนะนำเลยว่าอยากให้ไปลอง แล้วก็รอลุ้นอยู่ว่า Panasonic จะออกเลนส์โปรในช่วงนี้ใหม่หรือเปล่านะครับ แต่คิดว่าน่าจะต้องรออีกสักพักหนึ่งนะ เพราะว่าเขาเพิ่งออกตัว 24 60 2.8 ตัวน้ำหนักเบาราคาถูกไปนะ ก็พอเห็นตรงนี้แล้วผมคิดว่ามันเป็นเลนส์ที่รู้สึกว่าถูกใจในการใช้งานครับ เพราะงั้นด้านความคมไม่ต้องห่วงใช้ได้แน่นอนตามวิดีโอที่คุณเห็นนะครับ และยังได้ความละมุนนุ่มนวลนั่นเองครับ ในส่วนของโบเก้และการละลายฉากหลังของเลนส์ตัวนี้นะครับ เลนส์ตัวนี้มาพร้อมกับไดอะแฟรม 11 ใบเนาะ ทางยาวโฟกัสที่ช่วงไกลๆก็ช่วยให้เกิดการละลายฉากหลังได้เยอะ แล้วก็เป็นของ Full Frame ด้วยใช่ไหม ผมเห็นโบเก้ของเลนส์ตัวนี้มันนุ่มมาก มันกลมๆ มันสวย มันดูแบบสบายๆอ่ะ มันไม่ใช่ความคมที่แบบขอบคมมันโหดแล้วแบบมันแย่งสายตาขนาดนั้น เป็นความคมที่ดูนุ่มนวล ดู smooth นะครับทำให้วัตถุที่เราโฟกัสเนี่ยมันถูกแยกออกจากฉากหลังได้ดี แล้วก็เวลาที่ใช้ถ่ายวัตถุเวลารีวิวอะตัววัตถุมันถูกแบบแยกออกมาสวยอะมันป๊อปออกมาเลยนะครับ แล้วผมก็ใช้ในงาน YouTube อะผมถ่ายภาพพี่ๆที่เป็นครีเอเตอร์ที่ไปร่วมงานอะมันแยกตัวแบบออกมาได้ดีนะ แล้วก็เห็น bokeh ข้างหลังละมุนละมุนอะคือมันสวยจริงๆ มันเป็นระยะที่แบบโอเคมากเลยอะนะ แล้วก็สามารถที่จะแบบถ่ายได้ในทุกจังหวะ มันเป็นเลนส์ในช่วง normal zoom ที่ติดไปกับคุณได้ทุกงานนะครับ ให้ฉากหลังที่สวยแน่นอน แบบแยกตัวแบบออกมาได้แน่นอนนะครับ แล้วก็ฉากหลังที่มันแบบเสริมตัวแบบได้เด่นนะครับ มีความนุ่ม แน่นอนว่ามันอาจจะสู้การละลายหลังของเลนส์ fix ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเลนส์ fix มันสุดกว่าเราเข้าใจกันดีเนาะ แต่ถ้ามันเป็น normal zoom แล้วใช้งานได้คล่อง แล้วได้ฉากหลังที่สวย มันก็ต้องมาเป็นเลนส์ตัวนี้แหละนะครับ เพราะว่า 2.8 เนาะระยะมีให้ใช้ 50-70 เนี่ยละลายสวยนะครับ แล้วก็โบเก้นุ่มๆเลยไดอะแฟรม 11 ใบ ผมว่าฉากหลังสวยๆอะเลนส์ตรงนี้ทำได้นะครับ แล้วก็คาแรคเตอร์ bokeh ผมคิดว่ามันมีความเด่นคือของพานาเนี่ยมันจะมีความละมุนที่มันค่อนข้างชัดเจนกว่า อันนี้ก็ต้องลองพิจารณาดูแล้วกัน อันนี้จากที่ผมใช้ผมรู้สึกว่าผมชอบการลายฉากหลังของเลนส์ตัวนี้ค่อนข้างเยอะครับ มาดูทางด้าน auto focus ของเลนส์ตัวนี้กันบ้างนะครับ เลนส์ตัวนี้สามารถ auto focus และรับคำสั่งของกล้องได้อย่างรวดเร็วนะครับ ผมมีการใช้เลนส์ตัวนี้กับ 2 กล้องด้วยกันก็คือ Panasonic Lumix S5 Mark II แล้วก็ Panasonic Lumix S9 นะครับ ซึ่ง 2 กล้องนี้มันเป็น Phase Detection แล้วนะครับ ก็มีการโฟกัสได้แม่นยำรวดเร็วนะครับ แน่นอนว่า Pana เนี่ยพออัปเดตเป็น Phase Detection แล้วความแม่นยำมันดีขึ้นเยอะมากๆนะครับ เมื่อเทียบกับ Pana ที่ยังเป็น Contrast Detection อยู่ มีความไว้ใจได้โฟกัสได้เร็ว มีความนุ่มนวล คาแรคเตอร์ในการโฟกัสมันก็แบบ กล้องเนี่ยเขาจะแบบค่อยๆเข้าไปมีความ smooth นะครับ คือปรับได้แหละ แต่ผมแบบเซตให้มันแบบ smooth แล้วก็โฟกัสหน้าได้แบบดีนะครับ เวลาที่ถ่ายสินค้าถ่ายอะไรก็โฟกัสได้แม่นนะครับ แต่ก็พูดตามตรงนะคาแรคเตอร์ของทางพานาเนี่ยมันจะไปทางแบบกล้อง cinema มีความนุ่มนวลมากกว่า จะไม่ได้แบบเข้าแบบยึกยึกเกาะติดหนึบล็อกเลยเหมือน Auto Focus ที่คุณเคยเห็นในแบรนด์กล้องที่อยู่ระดับเทพๆบนๆของเจ้าตลาดนะครับ แต่พานาตัวนี้ผมยอมรับเลยนะว่ามันก็ถือว่าทำได้ดีติดอันดับต้นๆแล้วนะครับ ในเรื่องของ Auto Focus ที่แม่นยำกันสั่นดีทำงานได้ดีไว้ใจได้นะ แต่ว่าถ้าพูดถึงความเร็วอะเราเข้าใจกันดีว่ามันมีเจ้าตลาดอยู่ตัวหนึ่งที่แบบมันแม่นมันจิกเลยอะนะครับ อันนั้นก็คือต้องยกให้เขาแหละ แต่ว่าถ้าพูดถึงการใช้งานจริงๆเลนส์ทำงานได้ทันไหมทันนะครับรับคำสั่งของกล้องพานาได้ทันไหมได้ดีไหมทันและดี อันนี้ก็ต้องไปลองพิจารณาดู แต่ว่างานที่แบบเป็นระดับมอเตอร์สปอร์ตเลย เป็นระดับที่แบบเน้นความเร็วที่ค่อนข้างสูงแบบยิบๆเลยอ่ะอันนั้นคืออาจจะต้องลองพิจารณาอีกทีหนึ่งแต่ผมใช้งานมาโดยทั่วไป 85% ครอบคลุมทั้งหมดก็คือกล้องพานาตัวนี้สามารถที่จะใช้งานร่วมกับเลนส์ 24-70 ตัวนี้ได้ครับ มาดูในส่วนของคำแนะนำแล้วก็เรื่องราคานะครับเพราะแนะนำของผมก็คือผมมาเจอเลนส์ช่วงนี้ช่วงหลังนะครับผมคิดว่าราคาเลนส์ตัวนี้มันค่อนข้างสูงอยู่เพราะว่ามันเป็นเลนส์ระดับ professional ก็อยู่ที่ 59,990 บาทนะครับถ้าเป็นช่วงโปรคือเขาก็จัดโปรอยู่ตลอดเนี่ยถ้าเป็นโปรมาตรฐานจะอยู่ที่ 56,990 บาท ก็ยังถือว่ามันเป็นราคาที่อยู่ในระดับที่ต้องพิจารณาอยู่เหมือนกันนะครับก็เป็นแบบเลนส์โปรนะครับพานาก็จะเป็นเลนส์ค่ายประมาณนี้มันคือเลนส์ค่ายนะครับมันก็จะมีราคาที่ต้องพิจารณาเยอะอยู่หน่อยนึงนะครับ <laughs> อาจจะย้ำหน่อยนึงนะเลนส์ค่ายบางคนอาจจะเจอราคาแล้วแบบคิดเยอะนิดนึงนะครับแต่ถามว่าเป็นเลนส์ค่ายที่สูงไหมมันก็อยู่ในระดับกลางๆของเลนส์ค่ายนะครับในเรื่องราคาเพราะว่าเลนส์ค่ายที่มันสูงกว่านี้แพงกว่านี้มันก็มีนะครับดังนั้นก็ลองดูในเรื่องราคานะครับถ้าถามว่าใช้งานคุ้มไหมระยะมันคุ้มค่าแน่นอนลบแสงคุ้มค่าแน่นอนอันนี้มันเป็นแบบเลนส์ช่วง normal zoom ที่มาตรฐานนะครับถามว่าเหมาะกับใครไหมหรือยังไงไหมผมคิดว่าถ้าจะพิจารณาจริงๆมันเป็นเรื่องของปีนะครับเพราะว่าเลนส์ตัวนี้มันออกมา 5 ปีแล้วถ้าคุณต้องการเลนส์เกรดโปรของพานาเลยนะครับเลนส์ Panasonic Lumix S Pro 24-70 2.8 ตัวนี้มันก็ถือว่ามันเป็นเลนส์เกรดโปรที่ยังปัจจุบันอยู่นะครับแต่ถ้าคุณอยากจะพิจารณาในเรื่องราคาว่ามันจะสูงไปพานามีตัวเลือกให้ก็คือเป็น 24-60 f 2.8 นะครับตัวนั้นราคาย่อมเยาวกว่าอยู่ที่แบบประมาณ 30,000 กว่าบาทนะครับเพราะงั้นมันสามารถที่จะมีตัวเลือกได้ถ้าคุณต้องการไปน้ำหนักเบาราคาถูกลงนะครับคุณภาพดีเลยนะครับแต่ถ้าเกิดมาสุดทางเกรดโปรเลยก็ตัวนี้นะครับผมคิดว่ามันเหมาะกับการใช้งานทุกแนวแต่อยู่ที่ว่าคุณจะรับได้เรื่องน้ำหนักไหมน้ำหนักมันเยอะอยู่นะครับแล้วก็มีราคาที่มันค่อนข้างแบบคิดเยอะนิดหนึ่งนะครับสำหรับคนเริ่มต้นเนาะยังไงก็ลองพิจารณาดูแต่ผมคิดว่ามันเป็นเลนส์ที่คุ้มค่าตัวหนึ่งถ้าคุณต้องการเลนส์เกรดโปรตัวหนึ่งราคาไม่ได้แบบเหวี่ยงเยอะนะครับแล้วก็คุ้มค่าแบบลงทุนทีเดียวเป็นเลนส์เกรดโปรที่ไปสู้ได้ทุกงานตัวนี้ใช้ได้ครับสำหรับคนที่สนใจเลนส์ตัวนี้นะครับสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Lumix Thailand นะครับหรือว่าสอบถามได้ที่ร้านกล้องชั้นนำทั่วประเทศหรือถ้าใครสงสัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับเลนส์ตัวนี้สามารถสอบถามผมได้ที่ CreatorSchoolThailand ที่บน Facebook แล้วก็ YouTube ครับขอบคุณทุกท่านที่ดูมาถึงจบแล้วก็ฝากติดตามคอนเทนต์รีวิวในตอนหน้าด้วยครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ